สวัสดีตอนเช้าๆจ้ามื้อนี้ก็อยู่เมืองไทยคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟ กินกาแฟมานั่งฟังเสียงนกคือเก่าจ้าอู้บรรยากาศดีหลายเด้อเมืองไทยเด้อ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางไหนจ้ะบ่ได้ไปทางไหนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะ อันย่างออกกำลังกายพี่น้องป่ะไปนำกัน พาไปหาย่างจ้ะพี่น้องย่างเอาบรรยากาศ นกหลายหลายจ้ะอยู่บ้าน บ้านยายโสนกหลายคัก พุ่นน่ะ เสียงนกต้นไม้หลายก็คือว่าแหละจ้ะ ดอกทองอุไรก็กำลังสิเป็นดอก ดอกไม้หลายอยู่เด้จ้ะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เป็นดอกเนาะอันนี้ก็กำลังปลูกนี่ พาชมสวนดอกไม้มื้อนี้ เพิ่นสิสลับสีกันขึ้นเวลาอันเพิ่นออกอันจั่งซี้ก็ออกพร้อมกันจั่งซี้ก็สิงามจั่งซี้นะ มันกำลังสิเป็นดอกจ้ะ กำลังจะเป็นดอก ปลูกสลับสีอันนี้สีขาวจ้ะอันนั้นสีแดงนะ กล้วยไม้ แต่บ่ทันได้เป็นดอกจ้ะ แรกยายโสว่าสิเอาบักฮุ่งเอาบักอันม่วงบักมี่บักม่วงมาปลูกบาดที่นี่พ่อใหญ่เพิ่นบัดบ่มัก เพิ่นว่าถ้าสิอัน เอาแต่ดอกไม้ซะปลูกกันถ้าปลูกของกินก็ไปปลูกอันทางสวนซะเพิ่นว่าน่ะ ก็เลยเป็นไอเดียของพ่อใหญ่จ้ะก็เลยบ่ได้อัน พุ่นน่ะ เอาเสียออกมานอน สว่างอยู่พุ่น ก็เลยอันเป็นอันไอเดียเพิ่นจ้ะก็เลยบ่ได้ปลูกอัน บักฮุ่งบักหอย ก็เลยปลูกแต่ดอกไม้เพิ่นว่าปลูกแต่ดอกไม้อย่างเดียวว่าซั่นลูกมันบ่เอารถมาตัน อันนี้ ส้มหัวส้มสวนส้มนกส้มหนูยามมื้อเช้าจ้ะ ดอกทองอุไรนี่ใหญ่ไวๆเด้พี่น้องนี่ อันนี้เพิ่งปลูกปีที่แล้วเด้จ้ะพวกเนี้ย อู้สะอ่อนคักมันกำลังสิเป็นพวงจักหน่อยเพิ่นเป็นพวงพร้อมกันก็สิ งามคัก บรรยากาศชนบทบ้านเราจ้ะ ว่าสินึ่งข้าวยังบ่ทันได้นึ่งอยู่ จักหน่อยจั่งค่อยนึ่ง วานนี้ย่างไปฝั่งทางนั้นจ้ะมื้อนี้ย่างมาฝั่งทางนี้ เขาเจ้าปลูกบักแตงพี่น้องปลูกบักแตงปลูกอันนี้ เขาเจ้าปลูกขายเด้ ปลูกบักแตงปลูกอันนั้น โหระพาบ่จ้า โอ้เพิ่นรดน้ำ มีแต่โหระพาบ่ ปลูกผู้ใดมารับหรือว่าไปขายเอง
อันนั้นเอาไปส่งบ้านน้องหลักเขานี่
โอ้ส่งตลาด
บ่ส่งแม่ค้านั่นล่ะเขาเจ้ารับซื้ออยู่เฮียน
โอ้
เขาก็ได้ไปส่งเขาเจ้า
เออเออเออ
เจ้ามาได้จักมือแล้ว
ได้มาสองสามมื้อนี่ละ สามมื้อแล้ว ยังมีเมียเคียงเมียนั่นอยู่บ่ทันได้ลงไปใส่อยู่ เจ้าบ่เห็นพ่อตานั่นโอ้ผักอีตูก็มีตัวนี่แหม่ อีตูหัวละผ้าบ่
ตายเลี้ยงเฮ่ออยู่หั่นน่ะเจ้าเห็นบ่
เออ บักแตงได้เจ็บขายแล้วบ่บักแตงน่ะ
ไหวแล้วนั่นลือข้างละนะ
โอ้ว่าติ
โอ้ก็เฮ็ดไปสละพอได้ซื้ออยู่ซื้อ
ห้วยอยู่บ้านเฮาคันขยันมันบ่อดตายเด้พ่อตา คันขยันมันบ่อดตายเด้ มันไข่ก็อยู่ซื่อๆอยู่เด้
แม่นแม่น
มันปลูกได้มันไข่ตัวอยู่เมืองนอกยังปลูกอีหยังก็บ่ได้
อุ้ย
เขาเจ้าซื้อกินเบิดซุแนว
โอ้
ผักโหระพานี่ผักอีตูนี่สามยอดน่ะ100 200 บาทพุ่นน่ะ
โอ้ย
สองสามยอดนั่นน่ะ
โอ้คนอยากไปปลูกอยู่พุ่นเนาะ
โอ้
แม่นได้เหรอ
อยากไปปลูกอยู่พุ่นมันซั่นพ่อตาว่า ไปปลูกอยู่พุ่นมันก็รวยพุ่นละเนาะ
แม่นแม่น
บักฮุ่งน่ะหน่วยละ300-400 500 บาทวันเฮา
โอ้ยอยู่นี่หน่วยละ20
เออ หน่วยซ้ำแขนน้อยๆนี่ ซั่วสิไปอันส่งไปฮอดบ้านเฮาน่ะใบโลนเบิด
โอ้ยแม่นแล้ว มันเอาไว้หลายมื้อบ่ได้
เออ เขาอัดไปเนาะซั่วสิขึ้นเคียงไปฮอดเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อาจังมาบ้านเฮาซะมาปลูกง่ายแท้สนุก
เอออยู่พุ่นมันหนาวติเหรอ
หนาวจ้ะหนาวหนาวบัดที่นี่อันหิมะลงบาดนี้ปลูกหยังก็บ่ได้มีแต่ซื้อกิน
เออ
ปลูกได้อยู่ยามร้อนน่ะข้าวเดียว
เออ
เฮาปลูกบักพริกจังซี่ซั่วสิเป็นอันพ่อสิเป็นดอกอากลากนี่หนาวลงมาโลนเบิดบ่ได้กิน
ยามันเหมือนอายุเราพักนี่มันหลายเดือนแล้วนะ
โอ้เดี๋ยวเฮาปลูกนี่ได้เก็บจักเดือนนี่
โอ้ย2-3 เดือนพุ่นแล้ว
โอ้ยมันก็ได้เงินเดี๋ยวนี้เขาเจ้ารับซื้อแบบใดอยู่นี่
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็รับซื้อมัดละ5 บาท
มัดละ5 บาท
เออ
โอ้เฮาไปส่งเขาเจ้ามัดละ5 บาทแม่นบ่
เออเฮาส่งมัดละ5 บาท
ห้วยมันได้ดีอยู่เด้มัดละ5 บาทนี่
ถ้านั้นเฮาเอาไปเมืองทองกันได้หลายอีหลีก็ว่ามันก็ได้ถุงละ200พุ่นแล้ว
โอ้ยามมัน
มันก็50 มัด
ยามมันขึ้นเนาะยามมันขึ้นยามมันลง
ไปอยู่ไปส่งเขาเจ้าอยู่ในบ้านน้องรักเขานี่ละ
เออเออเขาเจ้าก็ไปขายตลาดต่อ
เออ
แต่เก่าโหระพานี่เป็นราคาก็ผักอีตูได้แม่นบ่หรือว่า
แม่น
คนกินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เอาไปผัดใส่บักหอยบักหยังก็ได้
ไม่ได้เบิดกินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับหยัง
เออ
พ่อตาอยู่บ้านนี่บ่จ้าเป็นคนบ้านนี่บ่
เออ ไปนี่ละพาลูกพาเต้ามาอยู่นี่ที่แรก
เตี้ย
ไปนี่ละมาอยู่ก่อนหมู่
เออเออเออ
ไปซื้อดินมองไงลูกข่อยอยู่นั่น ได้ไร่หนึงไร่ละ30,000
โอ้สมัยแต่กี้เดี๋ยวนี้ต้อง
สมัยแต่กี้ตั้งแต่สมัยตั้งแต่มันเป็นป่ากล้วยหก
เออเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่ละเดี๋ยวเนี่ย
ไร่ละล้าน
<laughs> พุ่นแล้วเนาะ
เออ
คันรู้ว่าจังซี่ซื้อเอาเบิดเลยแม่นบ่พ่อตา
โอ้ยฟังแต่ว่าทุกหลายเฮ็ดงานก่อสร้างได้
เออเออ
ได้ไร่หนึ่ง ใต้กระเตียงอยู่
เออโอ้ยสมัยแต่กี้เฮาก็ทุกข์ก็ยากแล้วนะ
โอ้จะเป็นทุกข์มันยากหลาย
น้ำยังสิก็บ่ได้หดจังซี่เด้อน้ำก็ไปหาบเอา
ตักน้ำสางหด เจ้าก็สิเคยแก้น้ำสางอยู่ตัว
ว้ายรุ่นนี้จังไดสิบ่เคย คันได้รุ่นนี้เนาะหาบพุ่นแล้วเลิกโรงเรียนมาหาบพุ่นแล้ว
ว้าย
หาบขึ้นบันไดเด้อบัดนี้บันไดไม้เพิ่นเด้อบาดนี้
เออเออ
โอ้ยผู้ใดสิไปทุกข์ซ้ำข่อยนะแต่สมัยแต่กี้ก็ทุกข์
เคยเห็น
ทุกข์คือกันล่ะพ่อตา แม่นรวยเขาเจ้าก็บ่ได้หาซื้ออันแนวสะดวกสบายเด้ซุมื้อนี้แม่นหยังล่ะมันรู้จักบ่แบบนี้
ว้ายคู่มือนี่มีตั้งแต่ใส่เงิน
ใส่เงินอย่างเดียวทำมาหากินเนาะ หดมื้อละเที่ยแม่นบ่นี่หรือว่า
เออแล้วแต่ ถ้ามันนั่นแดดดีเลยก็หดสองเที่ยเช้าแลง
เออเออ
บ้านนั้นก็เลยว่าเอาเมื่อวานเนี่ยฝนก็ตกเอา บามือหดเอาว่ะ
เออ เอาสู้ไปพ่อตาเอ้ย
เออเออ
นี่แล้วเฮ็ด
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปนี่ละ
อยู่น้ำลูกน้ำเต้าไป พุละอีก4-5 ปียังสิได้กลับมาอยู่บ้านเฮาอีหลีอีหลอ
มามาขึ้นมา
เออมาก็สิมาด้านได้มาหาปลูกผักปลูกหญ้าขายอยู่ นั่นก็เป็นหมอง ผักหมองหยังหมอง ผักกินน้ำกินในเนาะตอบบ้านเฮา มาหาส้มบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ อันทางนี้มันปลูกบักแตงพี่น้องอันนี้รถเรา
เดี๋ยวนี้อายุหลายปานใด
อันแม่เจบ่
ครับ
แม่เจ56 ปี
โอ้
56 ปี
โอ้ก็70แล้วล่ะ
ว้าวพ่อตา70ยังแข็งแรงป้าที่โทมาเก่งแท้70 ปีน่ะ
ได้เงิน700แล้วเงินผู้เฒ่า
ว้ามาเก่งแห้งแท้บาดนี่เห็นบ่เพิ่นขนาดเพิ่น70 ปีเพิ่นยัง แข็งแรงอยู่นี่ปลูกผักเห็นบ่ ก็เอาเด้อ เอามาสิเก่งซ้ำนี่บ่ซั่นเด้ บ่เก่งอีหลีอยู่บ่ฮอดได้ 70นี่
แม่นแม่นแม่น
ห่วยมันตกคนเก่งเติบเด้นี่
พระเจ้ายังว่าโอ้ยพูดน้อยๆใจๆนึงไม่แข็งแค่ปะวะ
คนผู้น้อยๆจ้อยๆนั่นล่ะแข็งแรงนั่นน่ะ
มันนี่ซุ่มมัน อ้วนๆ บ่ทันนั้นเลยว่าไปหาหมอเพราะว่า
ไปแล้วแม่นแท้เฮาเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนจังซี่นี่ แฮ่งบ่เจ็บบ่ป่วย
แม่น
เฮาแข็งแรง พี่สาวอยู่อันบ้านโคกลาดอยู่ทางพุ่นน่ะก็มีแต่ผู้จ่อยๆน้อยๆ
ติ
60 70คือกันจนนะกุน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 อยู่น่ะ
เออเออ
เออเอาสารพ่อตา
เออไป
สู้ไป
หาไป
หาไปเฮ็ดไป
บ่โดนบ้านน้อยเฮาก็สิเจริญดอก
เออ เจริญแน่สิได้มาอยู่แล้วเนาะ ก็จังว่าฝากเบิ่งลูกเบิ่งหลานแน่เด้อซั่นดอก เบิ่งใบเป้าพี่น้องโพ่นเป้า ผ่านมาพ่อตาแล้วปลูกผักจ้ะ ชีวิตแบบบ้านเฮาเนาะป้าดผักกระถินพี่น้อง กระถินกระถินมาพ่อกระถินแล้วเด้อบาดนี่ เจ็บเด้อนี่เจ็บเด้อนี่ ป้าดโทโทบักโม่บักแตง คุยชีวิตบ้านๆกับเราจ้ะ นี่เอาไปกินกับตำบักทั่วกันนะเนาะ เห็นบ่ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองหน้านะมาเก็บผักกระถินน้ำยายโสเด้อจ้า กระถินริมรั้วเนี่ย แห้งตัดออกแห้งงามเห็นบ่ งามันน่ะ ผู้ใดบ่เคยไปอยู่เมืองนอกนี่สิบ่รู้จักรสชาติชีวิตเมืองนอก <laughs> สิบ่รู้จักรสชาติแบบนี้ดอกพี่น้องถ้าเฮาไปอยู่มาแล้วนี่ว้าโธ่ เนาะแม่นบ่ ความรู้สึกคือยายโสบ่จ้ะความฝันของเฮาก็คืออยากมาอยู่เมืองไทยใช้ชีวิตแบบบ้านๆแม่นบ่ นี่แหละจ้ะโอ้ยเสียดายแม่นพี่น้องเนี่ย หน่วยมันน่ะแก่ที่เหมือนบ่มีผู้ใดกินเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ยเนาะ ยายโสก็สิเก็บเอาแต่ยอดจะเก็บเอาแต่ยอดนะยอดอ่อนๆนี่ล่ะ สิไปตำบักทั่วมื้อนี้ตำบักทั่วใส่บักกอกซะเนี่ยซื้อบักทั่วมาจากตลาดนัดกำละ10 บาทกำบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนี่ย กำบักใหญ่ก็จังว่า โอ้ยตื่นขึ้นมากะนี่แหละจ้ะ คุยกับพ่อตาเรา 70 ปีแล้วเรายังแข็งแรงอยู่เนาะ เรายังแข็งแรงอยู่จ้ะ นี่ก็ จากบ้านยายสุก็บ่ไกลปานใดจ้ะนี่ เรือเวียนอันนั้นอยู่ เรือเห็นดอกไม้เหลืองๆ สวนอันนี้เราก็อยู่ติดบ้านยายโสพอดี มีแต่ยอดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดอ่อนๆจ้ะ มื้อใดก็พาแต่พี่น้องเก็บผักกระถินเนาะว่าติว่าสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อน <laughs> สะอ่อนผักกระถิน กินมันคักๆก่อนเด้อกินนี่ กลับบ้านก่อนจ้า อยู่นี่ยายโสกะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พอกันไหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า